กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับในช่อง Changgrean Channel นะวันนี้เรามาเล่นเกม เกมเลี้ยงเม่นกันนะเอ้ยไม่มีรอเรือ เกมเลี้ยงเม่นรอเลยอีกละหรือว่าไม่ใช่เลี้ยงเม่นกันนะครับ อืมมีเม่นนะเม่นตัวขาวๆเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยเห็นไหมนั่นแหละเพิ่งโหลดมาสดๆเลยนะอืมโอ๊ยเพื่อ clean ไม่เป็นไร หรือว่าเป็นโอเคเป็นเป็นโฆษณาแป๊บนึง <laughs> เพื่อกด clean นะโอ้ no อือ เออแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอกอ่ะ play now เลยครับสปอนเซอร์เราเข้านะ Rush Royale Tower Defense ทรี ดี โอ โอเควันนี้จะมาเล่นเกมเลี้ยงเม่นกันนะครับอืมอาหารของเม่นก็คือ หนอนนะครับเม่นกินหนอน ยำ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 เหมือนจะเลี้ยงง่ายกว่าเต่ากับออกซลอโดนะ เพราะมันวิ่งเร็วมากตูดแล้วก็กินเร็วด้วย อืม แอนิเมชันของเม่นจะมีแบบสองรูปแบบนะเต่ากับออกซลอโดไม่ค่อยมีแอนิเมชันนะ เนี่ยแอนิเมชันของเม่นอย่างแรกก็คือ นอนหงายนี่เป็นตามปกคลิปเลยนะประมาณนี้ โอเคต่อมาครับมันก็จะ แป๊บนึงนะได้นอนหงายอีกละมันจะสุ่มนี่ไง มันจะขดตัวนะครับ อ่ะเอาใหม่นะ นี่ ไม่เม่นได้แล้วขดตัว เม่นนั้นเป็นสัตว์ที่นะ แต่ที่แบบ ว่ายังไงดีมีหนามอ่ะเอาไว้ป้องกันตัวก็ เวลาจะเลี้ยงเม่นในชีวิตจริงเนี่ยก็ขอให้ระวังหน่อยนะครับอืมแนะนำให้นะอืมคลิปจะได้มีสาระ อ่าสวัสดีฉันชื่อเม่นนะ ฉันมีชื่อว่าบาร์บี้ตั้งสดๆเลย คิดอะไรออกก็ตั้งเลยเห็นไหมฉันชอบดมฉันชอบ นั่งดมอยู่เฉยไอ้นั่งอยู่เฉยแล้วฉันก็ชอบมองหน้าคนที่กำลังดูฉันอีกด้วย เห็นไหมฉันชอบทำหลายอย่างเลยแล้วฉันก็ชอบมองบน ฉันก็ชอบ มองหลัง และฉันก็ชอบ มอง ล่างก็เหมือนที่ฉันบอกเมื่อกี้เลยแล้วฉันก็ชอบนอนหงายด้วยนะแล้วฉันก็ชอบขดตัวด้วยบางครั้งนะอืม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วถ้าใครอยากเลี้ยงเม่นแบบผมบ้างผมจะทิ้งลิงก์ description ในการโหลดเกมนี้ไว้ใต้ล่าง description เลยนะครับอืมอะไรชั้นๆอะไรไม่รู้โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพูดซับสองรอบแล้วเออลืมไปถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะอือฮึถ้าไม่มีใครแชร์ก็ไม่เป็นไรนะแค่บอกเพื่อนเราเดี๋ยวเขาก็พีเป็น Changgrean Channel เดี๋ยวก็เจอโอยุงกัดโอเคบ๊ายบาย